แน่นอนครับว่าทุกคนเนี่ยจะมีรูบิก main cube หรือรูบิกที่เรามักจะหยิบมาเล่นเป็นประจำในเวลาที่เราว่างหรืออยาก solve รูบิกนะครับ ซึ่งผมก็มีเหมือนกันครับ โดยในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการบอก main cube ของผมที่ผมใช้ในการเล่นในทุกๆอีเวนต์เลยนะครับ โอเค ไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ โอเคครับทุกคนก็อย่างที่ผมได้บอกมาต้นคลิปนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการบอก main cube ของผมนั่นเองนะครับ main cube เนี่ยก็คือรูบิกที่เรามักจะหยิบมาเล่นเป็นประจำนะครับรูบิกที่เราชอบและรู้สึกว่าเข้ามือเรามากที่สุดนั่นเองนะครับโดยในวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกทั้งหมด เจ็ด อีเวนต์ครับได้แก่ สองคูณสอง สามคูณสาม สี่คูณสี่ ห้าคูณห้า Megaminx Cube แล้วก็ Clock ครับโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มที่อีเวนต์แรกกันเลยครับ มาที่อีเวนต์แรกนะครับก็คือสองคูณสองนั่นเองครับสองคูณสองเนี่ยผมใช้อยู่ สอง ลูกนะครับอ่าก็คือ rs two m Evolution แล้วก็ The valk two M ครับอ่า The Walk เนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมใช้มายาวนานมากนะครับ ก่อนที่จะเจอ rs two m เนี่ยคือผมใช้ The Walk มานานมาก ใช้มานานมากๆแล้วนะครับ เป็นรูบิกที่ดีลูกหนึ่งเลยนะครับ ก็คือเวลาผมบิดเนี่ยผมรู้สึกว่ามันถนัดมือมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นรูบิกที่มันใหญ่กว่าลูกอื่นๆนะครับ ณ ตอนนั้นนะ จนถึงตอนนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าค่ายอื่นเขาผลิตมาแบบลูกใหญ่เท่านี้หรือเปล่านะครับ เพราะตอนที่ผมบิดเนี่ยรู้สึกว่า Walk เนี่ยจะใหญ่กว่า gan แล้วก็ใหญ่กว่า Moyu นะตอนนั้นนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ารูบิกลูกนี้มันเข้ามือกับผมมากๆนะครับ แล้วมันก็นุ่มอะไรอย่างนี้ด้วย ก็เลยใช้รูบิกลูกนี้มานานมากนะครับ จนกระทั่งมาเจอ rs two m ครับ rs two m เนี่ยผมเพิ่งรีวิวไปล่าสุดนะครับ สามารถไปดูกันได้นะครับ ก็บอกตามตรงคือมันเป็นรูบิก สอง สอง ที่คุ้มค่าจริงๆนะครับ ก็คือใช้เป็น main cube นะตอนนี้เลยนะครับ อ่า คือมันเป็นรูบิกที่speed ดีแล้วก็smooth อะครับ ติดใจตรงที่มันเล่นแล้วมันไม่ค่อยเจอ lock up ไม่เจอป๊อปแล้วก็ไม่เจอมุมบิดนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ประทับใจในรูบิกลูกนี้มากๆนะครับ อีกอย่างสำคัญคือมันปั่นได้ดีครับลูกนี้นะครับ ก็โอเคครับหลักๆครับผมใช้อยู่ สอง ลูกนะครับผมยังตัดสินใจไม่ได้ว่าอันไหนจะเป็น main cube หลักๆ แค่ลูกเดียวนะครับ เพราะว่ามันดีพอกันเลยนะครับ ก็คงต้องให้เวลาเป็นตัวตัดสินนะครับ ณตอนนี้ยังคงใช้ สอง ลูกอยู่ในอีเวนต์ของสองคูณสองครับ อีเวนต์ต่อมานะครับก็คืออีเวนต์หลักหรือสามคูณสามนั่นเองนะครับสามคูณสามเนี่ยผมใช้เจ้า gan 12 maglev อยู่นั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็คือรุ่นที่ผมได้รีวิวให้กับทุกคนดูนะครับ ก็คือ gan 12 maglev เวอร์ชัน Frosted นั่นเองนะครับรูบิกลูกนี้เนี่ยผมบิดมาค่อนข้างเยอะหลายๆ solve แล้วนะครับ ก็คือรู้สึกถูกใจมากๆนะครับ เป็นรูบิกที่smooth ครับ ทุกอย่างเหมือนที่รีวิวหมดเลยครับ smooth ลื่นไม่ติดขัดใช้แรงน้อยครับ เพราะใช้เทคโนโลยี maglev นะครับ ก็คือมันไม่มีสปริงแล้วนั่นเองนะครับ ก็เท่าที่ใช้มานะตอนนี้นะครับ คือรู้สึกว่า happy กับรูบิกลูกนี้มากนะครับ เวลาบิดรู้สึก smooth รู้สึกดีมาก รู้สึกว่าโอเคมันใช้แรงน้อยจริงๆนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยเคยเอาไปเทียบกับ gan สิบเอ็ด M Pro แล้วครับ ก็รู้สึกว่ามันต่างนะครับ ตอนบิดเนี่ยรู้สึกต่าง เพราะว่าอันเนี้ยมันใช้แรงน้อยกว่าประมาณนึงเลยนะครับผม เวลาบิดรู้สึกว่ามันบิดง่ายกว่าครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะด้วย รวมไปถึงการปรับอะไรที่มันปรับได้มากเนี่ยก็รู้สึกว่าโอเคมันปรับได้ตอบโจทย์กับตัวผมนะครับ เวลาบิดรู้สึกว่า happy กับรูบิกลูกนี้มากๆครับ ก็ทำเวลาอะไรได้ดีนะครับสำหรับผมแล้วนะครับ โอเคครับ ในส่วนของสามคูณสามเนี่ยผมก็ยกให้เจ้า gan 12 maglev เนี่ยเป็น main cube ของผมในอีเวนต์นี้เลยครับ อีเวนต์ต่อมานะครับก็คือ สามคูณสาม one hand นะครับหรือ สามคูณสาม มือเดียวนั่นเองนะครับในส่วนของ สามคูณสาม มือเดียวเนี่ยผมใช้เจ้าลูกนี้ครับก็คือ gan สิบเอ็ด M Pro นะครับหรือ gan สิบเอ็ด M Pro นั่นเองนะครับก็รูบิกลูกนี้เนี่ยผมก็เคยรีวิวไปแล้วเหมือนกันนะครับก็ค่อนข้างนานแล้วนะครับอ่ารูบิกลูกนี้ก็ค่อนข้างรีวิวไปนานแล้วนะครับตอนที่ได้มาเนี่ยเป็น frosted เหมือนกันนะครับก็คือแบบผิวด้านชั่วคราวแต่ตอนนี้เนี่ยก็บิดไปเยอะครับจนมันกลายเป็นผิวเงาแล้วนะครับณตอนนี้ทุกคนมองในกล้องอาจจะยังไม่ค่อยเห็นนะเดี๋ยวผมมี insert ให้ดูนะครับรูบิกลูกนี้นะครับก็เป็นรูบิกที่มาจากค่าย GAN มันเป็นอดีตเรือธงนะครับก่อนที่ สิบสอง จะมาเนี่ยรูบิกลูกนี้ก็เป็นเรือธงเลยนะครับปรับได้เยอะมากๆเหมือนกันนะครับปรับได้เยอะมากๆแต่ยังคงเป็นสปริงอยู่นะครับเป็นระบบสปริงอยู่นะครับลูกนี้ตั้งแต่ได้ สิบสอง มานะครับผมก็เลยลองเอาเจ้า สิบเอ็ด M Pro เนี่ยมาบิดแบบ one hand ดูนะครับแบบบิดมือเดียวดูก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเข้ามือดีนะครับแบบเอ้ยบิดแล้วมันไม่ใช้แรงเยอะเกินไปแล้วก็ไม่ใช้แรงน้อยเกินไปด้วยรู้สึกว่ามันกำลังพอดีครับก็เลยใช้รูบิกลูกนี้เป็นลูกที่เล่น main cube ของ one hand เลยนั่นเองนะครับก็ในส่วนของ one hand ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ารูบิกในมือผมเนี่ยมันดีมากๆแล้วนะครับเหลือแค่พัฒนา skill แล้วก็ความสามารถของตัวผมนะครับให้เวลามันเร็วขึ้นนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เล่นจริงๆจังๆสักทีสำหรับ one hand นะครับก็เดี๋ยวจะลองฝึกดูนะครับว่าโอเคมันควรพัฒนา skill ตรงไหนมากขึ้นนะครับโอเคนะครับในส่วนของ สามคูณสาม one hand เนี่ยก็ใช้ gan สิบเอ็ด M Pro เป็น main cube นะครับก็ใครที่มีรูบิกลูกนี้อยู่ก็ลองดูครับลองมาเล่น one hand ดูนะครับเพราะว่ามันปรับได้เยอะมากๆเผื่ออยากให้ปรับแน่นขึ้นเนี่ยก็สามารถปรับได้นะครับโอเคนะครับสำหรับลูกนี้ก็ gan สิบเอ็ด M Pro ครับเป็น main cube สำหรับ สามคูณสาม one hand ของผมนั่นเองนะครับอีเวนต์ต่อมานะครับเรามาดูที่ Big Cube กันบ้างดีกว่านะครับอ่ะเริ่มที่ สี่คูณสี่ ก่อนนะครับ สี่คูณสี่ เนี่ยเป็นรูบิกที่ผมใช้มานานมากๆแล้วนะครับลูกนี้ก็ยังเป็นรูบิกที่ดีมากๆอยู่เลยนะครับก็คือ moyu สี่คูณสี่ aosu wr m นะครับอ่าหรือ aosu wr m ที่ทุกคนเรียกกันนะครับก็รูบิกลูกนี้ยังเป็นรูบิกที่ดีมากๆอยู่สำหรับผมนะครับก็คือรู้สึกว่าบิดแล้วมันก็ยังไม่มีข้อแบบยังไม่มีข้อเสียยังไม่มีข้อผิดพลาดอะไรของลูกนี้เลยนะครับข้อเสียอย่างเดียวที่ผมอยากแก้ไขคืออยากเปลี่ยนเป็น stickerless ครับทุกคนสังเกตได้เลยนะครับว่าทุกลูกที่ผมใช้เนี่ยแทบจะเป็น stickerless หมดเลยนะครับอ่าเพราะว่าผมเนี่ยค่อนข้างชินกับ stickerless แล้วนะครับไม่ค่อยชินกับลูกดำเท่าไหร่แล้วนะครับโอเคมาดูที่ลูกนี้กันดีกว่านะครับ moyu aosu wr m เนี่ยก็ยังเป็นลูกที่มัน smooth ครับบิดลื่นแล้วก็ไม่ค่อยป๊อปไม่ค่อยเจอ lock up อะไรเท่าไหร่นะครับเวลาบิดรู้สึกว่ามันบิดได้ flow ดีนะครับอ่าเนี่ยครับมีช่วงหนึ่งนะครับที่ผมเปลี่ยน สี่คูณสี่ เนี่ยเปลี่ยน main cube ไปเป็น เอ็ม จี ซี นะครับแต่ว่าพอปิดไปสักพักเนี่ยรู้สึกว่าโอเคลองกลับมาเล่นลูกนี้แล้วลูกนี้ก็เข้ามือกว่านะครับก็เลยเปลี่ยนจาก เอ็ม จี ซี เนี่ยกลับมาเป็น moyu นะครับ ถามว่า เอ็ม จี ซี ลูกนั้นดีไหมนะครับ เอ็ม จี ซี สี่คูณสี่ ก็ดีเหมือนกันครับ ดีเหมือนกันเลย มันมันมีความประสิทธิภาพที่คล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ลูกนี้เนี่ยมันเข้ามือมากกว่านะครับ รูบิกลูกนี้เล็กกว่า เอ็ม จี ซี นิดนึงนะครับ อ่ะ ก็ในส่วนของ สี่คูณสี่ ผมก็ยังใช้ moyu aosu wr m เนี่ยเป็นลูก main cube นะครับ เพราะว่ามันบิดได้ดีมากๆ speed ดี อะไรต่างๆเนี่ยมันดีหมดเลยนะครับ ก็ยังใช้ลูกนี้อยู่นะครับ จนกระทั่งผมจะไปเจอรูบิกลูกที่ดีกว่า หรือว่าเข้ามือกว่าก็อาจจะเปลี่ยน main cube นั่นเองนะครับ แต่ณตอนนี้ก็ยังใช้เจ้า moyu aosu wr m เนี่ยเป็น main cube ของผมอยู่นั่นเองครับ อีเวนต์ต่อมานะครับก็คือ ห้าคูณห้า นั่นเองนะครับ ห้าคูณห้า เนี่ยรูบิกลูกนี้ทุกคนอาจจะยังไม่คุ้นนะครับ เพราะว่าผมยังไม่เคยรีวิวนะครับ ก็คือ qiyi mp ห้าคูณห้า นั่นเองนะครับ ก็มันเป็นรูบิกตระกูล เอ็ม พี นะครับของทางแบรนด์ Qiyi นั่นเองนะครับ ห้าคูณห้า ลูกนี้เนี่ยตอนที่ผมได้มาเนี่ยผมบิดก็รู้สึกว่าโอ้ยมันว้าวนะครับ เพราะว่าราคามันก็ไม่ได้แพงมากนะครับ รวมไปถึงตอนบิดตอน speed เนี่ยรู้สึกว่ามันลื่นมากๆนะครับ ลื่นมากๆ ก็อาจจะมี lock up นะครับ มี lock up เกิด แต่ว่ารู้สึกว่ามันลื่น แล้วก็ถ้าคุมเป็นเนี่ย lock up ก็จะหายไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ส่วนตัวนะครับตอนนี้เนี่ยห้าคูณห้าผมก็ไม่ได้เป็นอีเวนท์ที่เล่นจริงจังสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ฝึกอะไรมาก แต่ว่าก็ยังมีหยิบมาเล่นนะครับ ก็รู้สึกว่ารูบิกลูกนี้เป็นรูบิกที่ค่อนข้างคุ้มค่ากับราคานะครับ qiyi mp นะครับ เดี๋ยวรีวิวตัวเต็มเนี่ยเดี๋ยวจะมีออกมาอีกทีนะครับ เป็น qiyi mp นะครับ ก็คือตระกูล qiyi mp ทั้งหมดเลย เดี๋ยวออกมาอีกทีนึงนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ห้าคูณห้า เนี่ยก็ใช้เจ้า qiyi mp อยู่นะครับ เป็นรูบิกที่ดีครับ แนะนำสำหรับคนที่อยากเริ่มต้น ห้าคูณห้า นะครับ อ่า ก็ผมก็ยังใช้รูบิกลูกนี้เป็นประจำนะครับ เวลาบิด ห้าคูณห้า ก็หยิบรูบิกลูกนี้มาเล่นมา solve เป็นประจำนะครับ ในส่วนของ ห้าคูณห้า ก็ใช้เจ้า qiyi mp ลูกนี้เป็น main cube ครับ โอเคครับ เรามาดูที่รูบิกแบบประเภทแปลกๆกันบ้างดีกว่านะครับ เรามาเริ่มกันที่ Skewb ดีกว่านะครับ Skewb ครับ ผมใช้ gan skewb นะครับ ก็ยังคงใช้รูบิกลูกนี้เหมือนเดิมครับ รูบิกลูกนี้ต้องยอมรับเลยว่าหาลูกมาแทนที่ยากมากๆนะครับ เพราะว่ามันดีมากๆครับ มันเวลาบิด smooth lock up แทบไม่มีเลย ก็คือถ้าบิดดีๆมันแทบไม่มีเลยนะครับ ถ้าเราบิดแบบถูกล็อกเข้าที่มันก็แทบไม่มีเลยนะครับ อ่ะนะครับ gan skewb สำหรับผมรู้สึกว่ามันเป็นรูบิกที่หาอะไรมาแทนที่ยากมากนะครับ เอาตรงก่อนหน้านี้เนี่ยใช้ moyu skewb นะครับ moyu skewb เนี่ยจะใช้แรงมากกว่า gan skewb นะครับ อันนี้ไม่ได้โจมตีนะครับ แต่ว่าอันนี้บอกบอกให้ทุกคนได้รู้ไว้นะครับ ก็สำหรับผมแล้วผมส่วนตัวผมชอบของ gan skewb มากกว่านะครับ รู้สึกว่าโอเคมันใช้แรงน้อยนะครับ ใช้แรงน้อยมากๆครับ บิดดีนะครับ แล้วก็แม่เหล็กก็ดูดกำลังพอดีอะไรต่างๆ คือมันค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับสำหรับ gan skewb ก็ยังคงใช้รูบิกลูกนี้อยู่ครับ เป็นอีเวนท์ที่เล่นสนุกนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเล่น Skewb เนี่ยผมก็แนะนำครับ ลองซื้อมาเล่นดูครับ เป็นอีเวนท์ที่เล่นสนุกจริงๆนะครับ อ่ะก็ในส่วนของเจ้า Skewb ผมก็ยังใช้ gan skewb อยู่นะครับ เป็น main cube ของผมนั่นเองครับ อีเวนต์ต่อมานะครับก็คือ Megaminx นั่นเองนะครับ Megaminx เนี่ยผมใช้เจ้าลูกนี้ครับ อ่ารูบิกลูกนี้ก็คือ yj yuhu v ทู เอ็ม ครับอ่าบางคนถามว่าพี่พี่ก็มี gan Megaminx ไม่ใช่หรอทำไมถึงไม่ใช้ gan อ่ะต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยลองบิดเทียบกันแล้วครับส่วนตัวผมนะครับผมชอบเจ้า yj yuhu v ทู เอ็ม มากกว่าครับเพราะว่าในเรื่องของความลื่นของรูบิกลูกนี้เนี่ยมันลื่นกว่านะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของผิวสัมผัสครับผิวสัมผัสเนี่ยของเจ้าลูกนี้เนี่ยเวลาบิดเนี่ยหน้าสัมผัสของมันเนี่ยจะมากกว่าครับหน้าสัมผัสของเจ้า yj yuhu v ทู เอ็ม เนี่ยจะมากกว่า gan ครับแกนหน้าสัมผัสในเวลาโดนนิ้วเนี่ยจะรู้สึกว่ามันน้อยกว่าแล้วเวลาบิดมันจะปัดมันจะแบบมือมันจะเฉือนไปนิดนึงครับมันจะไม่ค่อยถนัดเท่าลูกนี้ครับส่วนตัวลูกนี้คือลื่นมากๆครับเวลาบิดรู้สึกว่าไม่ค่อยเจอ lock up แล้วเพราะว่าปรับตัวเข้ากับลูกนี้ได้แล้วนะครับเป็นรูบิกที่ดีครับผมแนะนำเจ้า yj yuhu v ทู เอ็ม ตัวนี้เลยนะครับเพราะว่ามันไม่แพงด้วยครับราคาเนี่ยมันถูกมากๆครับเหมือนจะไม่ถึงหกร้อยบาทด้วยนะครับเดี๋ยวผมมีลิงก์ให้ใต้คลิปเดี๋ยวลองไปกดดูกันได้นะครับก็ส่วนตัวแล้วผมก็ยัง happy กับการเล่นเจ้า yj yuhu v ทู เอ็ม ตัวนี้อยู่นะครับก็ยัง happy กับการเล่น Megaminx ตัวนี้อยู่นั่นเองนะครับก็เล่นแล้วรู้สึกว่าโอเคมันมันเข้ามือด้วยนะครับโอเคครับในส่วนของ Megaminx ผมก็ยังคงใช้เจ้า yj yuhu v ทู เอ็ม เป็น main cube อยู่นั่นเองนะครับ แล้วมาถึงอีเวนต์สุดท้ายนะครับที่ผมจะพูดถึงนะครับนั่นก็คือ Clock นั่นเองครับอ่านี่นั่นเองครับ Clock Clock เนี่ยผมใช้ของ Qiyi นะครับผม qiyi clock นั่นเอง เจ้า puzzle นี้เนี่ยผมเคยรีวิวให้กับทุกคนดูแล้วนะครับทุกคนน่าจะเคยเห็นผ่านตากันมาบ้างแล้วนะครับ Clock อันนี้เนี่ยที่ผมชอบมากๆเพราะรู้สึกว่ามันไม่แบบ บิดแล้วมันไม่แน่นๆเหมือนพวกรุ่นเก่าๆแล้วครับมันบิดสบายมือมากบิดดีมากเลยนะครับรวมไปถึงเจ้า Clock อันนี้เนี่ยมีแม่เหล็กด้วยเวลาเรากดปุ่มตรงนี้ครับรู้สึกว่ามันกดง่ายมากนะครับอ่าเนี่ยกดง่ายมากนะครับ กดง่ายมากเลยนะครับก็ติดใจลูกนี้มากนะครับเวลาหยิบมาเล่นก็รู้สึกว่าโอเคมันบิดสบายมือมากอันนี้เนี่ยผมก็แนะนำครับใครที่ยังไม่เคยเล่น Event Clock นะครับลองซื้อไปเล่นดูนะครับเนี่ยครับเจ้า qiyi clock ตัวเนี้ยครับลองซื้อไปเล่นดูครับแล้วจะติดใจครับเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องมีสูตรอะไรเลยนะครับมันใช้ความเข้าใจซะมากกว่านั่นเองนะครับโอเคครับในส่วนของ Clock ผมก็ใช้เจ้า qiyi clock ตัวนี้อยู่นะครับยัง happy ในการเล่นเจ้า puzzle ตัวนี้อยู่นั่นเองนะครับโอเคครับเจ้า Clock ตัวนี้นะครับหรือ qiyi clock ตัวนี้เนี่ยก็เป็น main cube ของผมอยู่นะตอนนี้นั่นเองนะครับโอเคครับทุกคนและนี่ก็เป็น main cube ของผมทั้งหมดนะครับที่ผมใช้ในการเล่นเป็นประจำนะครับในอีเวนต์นั้นๆนั่นเองนะครับก็ main cube เหล่านี้นะครับก็มีสิทธิ์นะครับที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงเป็นลูกอื่นๆได้ก็ต้องรอดูกันไปนะครับว่ามีรูบิกที่มันเข้ามือมากกว่าลูกเดิมหรือเปล่าก็ถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้กับทุกๆคนฟังอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครนะครับที่สนใจรูบิกลูกไหนเนี่ยสามารถกดดูลิงก์ได้ที่ description ได้เลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ให้หมดเลยนะครับทุกลูกนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและถ้าอยากให้ทำอะไรเนี่ยเมนไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับอย่าลืมกด subscribe ให้กับช่อง Thada Rubik ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ